โอ้ครับพอยังน้อยยางเร็วเร็วยางออกก่อนเลย โอ้ พอยังน้อ
บ่าวบ่าวบ่าวมันมัน้
โอ ย เป็นแปดเลยครับ โอ้พุ่น
หนึ่ง
เห็นระโงกขาวครับ
สอ
น่ะ
ง
โอ้ย
มีแล้วพี่ สามสี่
นี่นั่นใครนี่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 
ห้าเกือบเกือบ
นั่นอีกอยู่แต่ไม่ต้อง หก
หกเจ
เจ็ด็
ด
โอ้
อุ้ย แปดเก้า
แปดเก้า
สิบ
สิบพุ่น
สิบเอ็ด
สิบสองสิบสาม
สิบสองสิบสามสองพูดอุ้
โอ้ย
ยสิบสาม
หมูนี่ได้สิบสามดอกครับ
จุ่มถึงไข่นะบ่าวเนาะ
โอ้ ยแม่นครับ
อ้าว
เอาเอาเก็บเก็บเก็บ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีก็มาพอกันกับบ้านกับสาวน้องคือเก่าครับ
พอกันวันนี้พอกันเสาร์วันจันทร์ที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อจ้ะ
แม่นครับ
วันนี้วันจันทร์น้องกับพาพี่น้องเขาเราขุกเราปลาคือเก่าเนาะ
นี่
พิกัดห้อนยังอยู่ที่ อำเภอเขืองในนะจ้ะจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ
แม่นครับ
ก็ไปดูไปตามมึงเนาะว่ามื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาเริ่มต้นที่
แม่นครับ
ปลาเฮ็ดละโงกก่อนเนาะ
แม่นครับมาเลาะหาเห็ดละโงกครับมันนี่
แม่นจ้ะเพราะว่าเมื่อวานนี้เฮาก็มาแหน่อยู่เนาะเฮ็ดละโงกแล้วก็
แม่นครับ
พี่น้องมาแต่ขอนแก่นก็มาเฮ็ดละโงกทุกผู้ทุกคนอยู่เนาะว่าเนาะ
แม่นครับ
วันนี้ก็เลยพาพี่น้องเริ่มต้นที่โซนเฮ็ดละโงกก่อนนะจ้ะ
ครับ
ไปจ้าไปเลยไปตามว่าวันนี้เฮาสิมามาแล้วว่าเนาะ
ครับ ไปกันเลยครับ
อืม พออยู่นี่สี่จูมเด้อจ้ะตัดออกเลยเนาะว่าเนาะ
เอามากับพอเลยครับออกเลย
นี่อ้าว
เห็ดละโงกขาวครับ
ขาวอีหลีเนาะว่าเนาะ
แม่น
มันมันเต็มตาหล่นตาได้หาไปคอนมาบานเด้อเอาพี่เอาพี่ไปเนาะ นี่ นี่นี่ภาพนิ่งไหมคะ คุณแม่ท่านหนึ่งเพิ่นยังว่า อย่าสิปัดคักหลายมื้อนี้ฉันต้องลืมมีดแปรงมาอย่าสิปัดคักหลายปัดให้มันตายคาปลาหล่นนางสะอาดไง <laughs> เพราะว่าจะน้องก็คันว่าสะอาดก็บ่บ่อยากบ่อยากเอาใส่ตะกร้าเนาะจ้ะ
เป็นความเคยชินนะครับ
นี่จ้ะ
เพราะเคยเห็ดมาสิครับ
คุณแม่ แม่นคุณแม่บ่มักความสะอาดก็ มักแบบใดก็เลือกเบิ่งได้เนาะสิทธิส่วนบุคคลสิทธิของเฮาเนาะจ้ะแม่บ่มักก็บ่ต้องเบิ่งจ้าเลื่อนผ่านเลย
แม่นครับ
บ่ได้ว่าเนาะแต่ว่าสิมา
แม่นครับ
หาแม่ซะน้อง ให้เฮ็ดแบบสกปรกใส่กระตาซะน้องก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ
แม่น
ก็บ่อยากเฮ็ดเด้อจ้ะ <laughs> ชอบแบบไหนเลือกดูแบบนั้นเลยนะคะคุณแม่ บ่ได้ว่ากันจ้ะหมอน นี่ได้ไข่พร้อมแล้วมาเนาะ สี่จูมกับหนึ่งไข่ มันหมานมันหมาน
โอ้ครับพอยังน้อยยางเร็วเร็วยางออกก่อนเลย โอ้ พอยังน้อ
บ่าวบ่าวบ่าวมันมัน้
โอ ย เป็นแปดเลยครับ โอ้พุ่น
หนึ่ง
เห็นระโงกขาวครับ
สอ
น่ะ
ง
โอ้ย
มีแล้วพี่ สามสี่
นี่นั่นใครนี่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 
ห้าเกือบเกือบ
นั่นอีกอยู่ใต้ไปต้อง หก
หกเจ
เจ็ด็
ด
โอ้
อุ้ย แปดเก้า
แปด เก้า
สิบ
สิบพุ่น
สิบเอ็ด
สิบสองสิบสาม
สิบสองสิบสามฟังพูดอุ้
โอ้ย
ยสิบสาม
หมูนี่ได้สิบสามดอกครับ
ทั้งจุ่มทั้งไข่นะบ่าวเนาะ
โอ้ ยแม่นครับ
อ้าว
เอาเอาเอาเก็บเก็บเก็บ
ไข่ก่อนเนาะ
ลมไข่แรกครับ
เขานำมากันเท่าไหร่เท่าไหร่สิบสามเนาะแต่ว่าไข่เนี่ยใบนับเป็นสิบสี่เบาๆไปหนึ่งไข่
แม่ บ่เห็นไม่ตองโปกกัน
ปาด มันเป็นเปลี่ยนเลยตัวนี่ โอ้ยกระโดดเปลี่ยนดิ สอง
มีรถ
เอา สาม
เอาอยู่บ่
เดี๋ยวใส่นี่ก่อนก็ได้ อุ้ย สี่ โอ้ มันเป็นเปลี่ยนอะไรหรอมาเนาะ
นี่ เพิ่งออกสิละ มาเป็นมาหก แต่ว่ากสิ ดอกว่าใหญ่ปานใดเนาะ
พอดีพอดีงาม
แต่ว่าก็เพิ่นงามครับ
พี่น้องเขาก็ถามซื้อบ้านเนาะ ส่วนทางข้างในนี่ออกเบิดละจ้ะแถวสังทอก็ออกเนาะ
นี่ครับ นี่ครับ
แต่ว่า บางบ้านสะดงก็อาจจะบ่ได้บอกเพราะว่า เพิ่นเคยปิดป่าเนาะป่านี่เนาะเพราะว่าพี่น้องมาก็มาเห็นความสกปรกนี่ว่าล่างสะดงมาก็เห็นมีแต่ขยะ
แม่นครับ มาร้านมาก็มาน้ำเพิ่นนะครับ
เพิ่นก็บ่อยากให้บอกพิกัดเนาะบอกแต่ว่าอำเภอเนาะจ้ะ
แม่นครับ
ก็เข้าใจเฮานำเนาะ
แต่ว่า ก็ออกแน่ทุกโซนครับ
อันไหนเฮาบอกได้เฮาก็บอกอยู่แต่ว่ามันว่าหวงเนาะแต่ว่าอันใดที่พี่น้องเพิ่นพามา
แม่นครับ
เพิ่นก็บอกไว้ว่าอย่าบอกบ้านเฮาก็จำเป็นต้องทำตามคำบอกของเพิ่นเนาะเพราะว่าเฮาก็มานำเพิ่นด้วยกันจ้ะนี่ก็คือ
แม่นครับ แม่น
ป่าที่สนองมานี่ก็เฮาก็เคยมาปีนี้เทื่อแรกเนาะมาเนาะ
แม่นครับ
ครั้งแรกเลยจากของปีเฮตั้งแต่เฮาเฮ็ดคลิปมาเนาะ
แม่น
เฮ็ดพอก็ออกอยู่ตัวนี่บ่าว
โอ้
มีเฮ็ดพอแก่อยู่ ว่าแม่ผู้เพิ่นพานำทางเพิ่นว่าเฮ็ดพอก็มีเนาะ
แม่น ไข่หนึ่งครับ
อืมใครอีกแล้วใครอีกแล้ว กำลังสิเริ่มเต็มทีว่าเปล่า เอาเฮียนมาเนาะ
โอ้เพิ่นเอาแห้งขึ้น
ว่านี่ซะหน่อยอู้เกิดเป็นลมหอนคัก เมื่อคืนก็เอาหมูเสาตื่นมาอาบน้ำยังหอนซ้อย
พออีกแล้วครับ
จุ่ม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 
เอาไม่เอา
จุ่มจุ่มสวยๆเก็บเลยได้ป่ะนี่
งามเลยเนาะ เก็บเลย
โอ้ย
ปอกขาถ้าบ่ได้ก็เอาออกเลยเด้อเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นเปื่อยให้เก่า
นี่บอก
เพิ่นจะไปเปื่อยสิหมู่เพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็นหนอนเจาะ
ตัวนี้ได้อยู่นี่งามอยู่ละ
ครับตัวใดใดก็จังเอา
แต่ว่าท่านนี้ก็บอกอะไรเนี่ย
เปื่อยแล้วเอาออกเลย
ได้ เห็นสองจุ่มเนี่ยจุ่มลงซะน้องหาเอา แย่เลย
จุ่ม จุ่มหนึ่ง
เก็บ จุ่มจุ่มมึงสิเพื่อสิหอดบ้านเพื่อนกะสิ
หงะเลยครับ
งาออกจักหน่อยเนาะไปลวกกะสิงาออกแต่ว่ารสชาติเพื่อนกะแซ่บคือเก่าล่ะจ้ะ
แม่น แม่นครับ
เพราะพี่น้องบางท่านเพื่อนก็เข้าใจเนาะ บางท่านเพื่อนก็จะมาเก็บดอกจุ่มลงคลิปอยู่คือย่ำทรงข่อยคือจะงางะเบิด
เอาเทียบไปล้างเพิ่นมันก็แตกนี่เด้ครับ
เพราะว่าเขาธรรมชาติเนาะของเห็ดเนาะแต่พอเพราะสิดอกจากป่าก็แม่นหน่อยๆชั่วโมงเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ แม่นครับเราก็จะเอาไปแกงนะครับมันดอกคุณบาทนี่ไง
นี่ตัวนี้เขาบอกเนาะ
แม่นครับ
อืมจุ่ม
จุ่มใหญ่ดีเนาะ
สมบูรณ์แห่งจ้ะ นี่คือ
เป็นเขาครับโอ้ดอกงามเลย
เห็นอยู่ในสามนะบ่เนาะ
นี่
โอ้โห เมื่อนี่มันยามที่ล็อกก็ล็อกปุ๊บเลย
จุ่มกำลังงามเลยครับ
กำลังพอดีเลยนะ
นี่
ไปเริ่มซองเนาะ
นี่ครับ
ดอกนี้ขึ้นมาขอร้องเนี่ย
พอกินเพิ่น
พี่น้องเขาเคลียร์นำเนาะ
ให้น้องเขามาเปิดแล้ว นี่นี่หน่อยโอ้บ่โฟกัส สนุกกันยาวก่อน
เป็นอยู่ในสามเด้อจ้ะ จูมสองอ่ะหนึ่งจ้ะ
เออ
อืม ให้มันสูงๆนี่เนาะ
เห็นไหม
เอาไปเกงเนาะ
จะหกจะไป
เอาไปเกงเอาไปเกงกำลัง
มาเลยเด้อบ่เห็น
เห็นบ่
มันยกขึ้นมาโลด
กำลังงามเสาเนี่ย กำลังงะงามเลยเนาะ
อืม
เออ ไข่แดงมาจูมบัด โอ้มีตัวนี้แข็งดีนะวะเนาะ
แข็ง
งานที่เรางกมวนแห้งจ้ะ
แข็งคม
เสียดายว่ามีแปลง ทำความสะอาดกัน
มา เฮ็ดได้ไปเฮ็ดดามใส่ แปลงซื้อแปลงหน่อยมาใส่
แต่ว่าน้าคมดีแห้งจ้ะเพิ่นแข็งงัดไว้ออกเลยเนาะ
ออกเลย
งัดมวน
แสงแดดส่องเลยเด้อครับ
แม่ดูคนบ่
เนี่ยบางเลยเด้อครับ มันเหนียวเพกเนาะ
นี่จ้ะ
จุ่ม
เพิ่นละโงก ป้านี่ออกลักษณะเดียวกันกับแถวศรีเมืองใหม่เนาะบ่าเนาะ
นี่ครับ
พระนเคยไปได้แต่แต่ข้าวบ่ทันได้เฮ็ดคลิปเนาะศรีเมืองใหม่
ทั้งโซนทั้งซีใหม่
แต่ว่าช่วงหลังจากเฮ็ดคลิปมาว่าจะไปจักเทื่อเนาะ
หมดไปครับ นั่งงะเลยครับ ห้ามแห้ง
ขาวจุด
เป็นละโงกขาวด้วยครับนี่บ่แม่น
ขาวขาวแถเนาะ
แม่นครับ บ่แม่นละโงกขุนละโงกคังนะ อยู่ไหนแห้งเลยครับ
อุ้ย
เอา
เอา
บาน
เอาไปเปลี่ยนตำปนใส่ก็เฮ็ดไข่เนาะบ่เนาะ
แม่นครับ
สุดยอดเด้อจ้ะนี่ ขาวพนักเสียดายเพิ่น
เหลืองครับ
บานแล้วเนาะบานใหม่ๆเนาะ
หืม ไปแกง
ได้ไปบานหนึ่ง
เอาไปบานนะนั่นนะ หลังบานครับ บาน
เดี๋ยวปัดขาก่อน ก็สิแม่น รอบสุดท้ายของเห็ดละโงกของปีนี้แหละเนาะบ่าวเนาะแต่ว่าก็บ่แน่เด้อเนาะคือบนทะเลปีกายนี่ท่านว่ายังเก็บอยู่เด้
แม่นครับ แม่น ต่อไปนี่ก็ช่วงไปเรื่อยๆนี่ก็สิจักหน่อยนี่เฮ็ดบดได้เนาะ
อืม อุ้ย ออกเลยเนาะ
ออกเลย
มันเป็นหนอนเลยจ้ะ เขาได้มือเด้อจ้ะ
เขาครับ โอ้งามเลย
นี่จ้ะหลังจากเขา มาพักกินข้าวเนาะมาเนาะ
แม่นครับ
เห็ดละโงกเขาเดตาหนึ่งละเด้อจ้ะคือมีตาละโงกล้วนๆเนาะ
แม่น
วันนี้มีเห็ดชนิดอื่นเด้อจ้ะ เดี๋ยวเขาก็สิกินข้าวแล้วเดี๋ยวเขาก็สิไปลุยอีกเนาะรอ
เปลี่ยนตาไหมครับ
เปลี่ยนตาใหม่ไปเนาะจ้ะ ตานี้เขาก็สิเอาไปลดเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
ไปเอาไปลุยอีกเนาะจ้ะ
เหลืองดอกนึงครับ จะลงยางก่อนนะ สองดอก
อืมสองดอกไอ้ว่าจัง เดินตาที่สองเฮาได้สี่จูมันนะบ่าวนะ
แม่นครับ
มันมาเด้อเต็มตาหล่นตาอีกเด้อ อืมผึ่งเขางามแฮง
ดอกน้อยแล้ว เอาดิ เขางามเลยครับ
ตาสองเขาเด้อจ้ะ
เป็นขากรอบครับ ไข่เขียวครับ อืมแดงขาขาวเนาะ
นี่จ้ะ แดงขาวๆนี่เป็นสีหวานเนาะ
แม่นครับ
มาเยี่ยมนี่ นี่จ้ะคันบดได้ใส่แป้งกับสกปรกจ้ะนี่ คันน้ำปลาเหลือสวยงามบ่เนาะ
แม่นครับ
อืม ขาแดงนี่เพิ่นสิ เฟื่อนจักหน่อยนะว่าเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่ากระแสบอยู่จะบ่ได้เฟื่อนแห้งคือคือคู่คือสากเนาะ
แม่น
เก็บไว้ให้มันปูไปนำเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่ากระสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งให้เบิดเอ้ให้เบิ่งเบิดทุกดอกเด้อจ้ะ ถ้าเราจะไปคั่นสมเนาะ
แม่น
คั่นสมมันนั่นแซ่บให้เอามากินวังเสาร์หั่นโอ้ยแซ่บคักจ้ะ แต่ว่าเฮาก็สิ
จุ่มหน่อย
เลือกๆเอาเนาะ
เลือกเอาแต่ม้วนใดขายยาว
แม่นจ้ะ
ดอกงามขึ้นมา เดี๋ยวจะไปปุ่นทางไหนปุ่น จุ่มปุ่น
นี่จุดนึงงามเลย
อืมสิ
อือ
จับมาได้เป็นเงา
เอาสตัดให้พอดีเลยเนาะ
นี่ครับ
ให้ดินออกเบิดเลยจ้ะไปหอดบ้านเขาก็ต้มน้ำร้อนลวกเอาจ้ะ ต้มน้ำร้อนลวกแล้วเขาก็จะมานึ่งให้สุกนะ
นะ นี่
นึ่งสุกแล้วก็มา ขั่นสมโอ้แซ่บคักจ้ะ ผู้ใดที่บ่กินเนื้อสัตว์มาเนาะ
เป็นอาหารเจ
มังสวิรัตินี่ กินได้สบายเลย แต่ว่าช่วงเพิ่นออกได้หลายเขาก็บ่ได้เก็บเลยเนาะว่าบ่เก็บก็เก็บไปอยู่รอบรอบหนึ่งตาหนึ่งเนาะ
อืม
เอาไปเฮ็ดสมแล้วก็เก็บไปให้ลูกเขาเนาะ
โอ้จุ่มหนึ่งคุณคุณ
โอ้ยอันนี้บ่เดี๋ยวบ่เดี๋ยว
ไปกัน
เดี๋ยวแม่
ขายาวดี
นี่ ตอนเขาใหญ่ลงมาจากส่วนที่ละโงกเนาะ
ยังไง แมนครับ
พอพี่น้องเพิ่นหลายแห่งจ้ะถ้าน้องก็บ่ลั่น
พี่น้องขึ้นไป ไปตอนเสาร์พันปันใด
เนี่ย
สวยมาพี่น้องขึ้นไปแล้ว
เขาก็มาแล้วเนาะมันให้ละโงกเป็นตาแล้วจ้ะ ใหญ่ๆทุกคนมาเนี่ย ขาเพิ่นยาวดีเนาะ ใบไม้เพิ่นหนาบ่เพิ่นได้อยู่ของเพิ่น
ใหม่ๆนะ
ผัดน้ำมันหอยก็แซ่บเนาะ เอาไปย่ำก็แซ่บจ้ะลูกซะน้องนี่มักเบิดทุกคนเลย
นี่ครับ ลองมึงเด้อครับผู้ใดพอในลอง การสม สมเห็ดมันปู
แซ่บอีหลีเนาะ
นี่ครับ
แต่ว่าเราต้องนึ่งให้เพิ่นสุกก่อนเด้อจะจังเอาไปคั่นเนาะ
เอาไป เอาไปต้มน้ำเดือดๆแล้วก็เอาลงครับล้างซะก่อนเพราะว่าเราจะไปล้างสดๆเลยบ่ได้ครับ
ต้มให้ดินเพิ่นขูออกเขาจังมา
แม่ครับ
ซาวล้างน้ำจักสองสามน้ำเนาะ
แม่เพราะว่ากลีบดอกมันก็จังสิบ่แตกเนาะ
ดินอยู่ในกีบดอกมันก็
โอ้
ออกเบิดจ้ะเวลาเขาต้มเนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดง่ายจ้ะ โอ้ยเอื่อยบ่
โอ้ยเป็นเงาเลยครับ ไข่เขียวดอกนึงครับ โอ้ย แดงขาขาวนะ
แม่นจ้ะ โอ้ไปเนาะเพิ่นสูนไว้เด้อ พี่น้องท่านใดรำคาญในการปัดเห็ดก็เลื่อนผ่านเด้อจ้ะ มีบ่กี่คนหรอกเนาะ
นะครับ
มีคนเดียวเท่านั้นล่ะจ้ะ อืมแดงมากขาขาวแล้วมาเนาะ
แดงขาวได้นี่
โอ้หวานจ่วยเลยจ้ะนี่ ว่ามูใหญ่เลยนะมาเนาะ
อืมพี่น้องก็เคลียร์ลายเลย
อืม
น้ำตาป๊อกป๊อกเป๊ะ
ว่ามูใหญ่เลยนะมาเนาะ
พอมอนพ่อได้กับพ่อ งอกเหลืองครับ เหลือง บ่บ่ครับสามไข่
สามไข่จ้ะ ไข่หน่อยจะมีเนาะ
ไข่ไข่ ไข่พันใหญ่ดอก ครับ อ่าเดี๋ยวพาพี่พาน้องเมื่อเมื่อแล้วครับชาวน้องยาง นะครับปุ่น ปุ่มกับตายางไปเลยเพิ่น เมื่อแห้งมันนี่ห่อนครับแดดอบอ้าวแห้ง ตอน <laughs> ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้วครับ ยางพาพี่พาน้อง เมื่อแล้ว ครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งยอดเห็ดที่เขาได้หาหมานมันนี้ครับ เอาหาหมานเห็ดยังนี่ ให้หน่อยได้หลายครับ ครับ ครับนี่ผลงานของเราครับ
ฝนลงเม็ดมาละ
เมนครับ
อันนี้เป็นเห็ดรวมๆเนาะอันนี้ของสนองกับบาลานเด้อจ้ะแต่ว่าตานี่สิเป็นละโงกล้วนๆเนาะ
เมนครับ ของ เมนครับ
อันนี้ของอายของเอ๋ยเขาเนาะช่องจานโด่งพาเลาะเด้อจ้ะนี่พูดหมานแบบหวานบ่ทันเบิดได้นี่อยู่ในนี่สองตานี่อยู่ในรถยังอีกตาหนึ่งเนาะ
เมนครับ ยัง ยังอีกตาหนึ่งในรถครับ
อายเอ๋ยเฮาหมานขนาดจ้ะแม่นแต่ว่าก็ต้องใส่ความอดทนในการย่างเนี่ยเนาะ
มาเนี่ยครับ เมนครับ
ว่าเฮ็ดเพิ่นก็ออกห่างแต่ว่าเฮาขยันก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อจ้ะ
ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะรับคลิปใหม่ๆจากบ้านครับ
จ้าบาลังสนองขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้าขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาให้หลายเด้อจ้ะ จะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้วันสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแห่งร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้ะ